กลิ่นหอมกรุ่นของมะพร้าวและขนมตาลลอยมาแตะจมูก นารูโตะลืมตาขึ้นมาอย่างมึนงง ภาพตรงหน้าคือตลาดน้ำที่เต็มไปด้วยเรือเล็กๆ และผู้คนมากมาย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ดัตเตบาโย เขาสบถพลางเกาหัวอย่างงุนงง ในขณะเดียวกัน ลูฟี่ก็โผล่มาจากอีกฝั่งของเรือด้วยดวงตาเป็นประกาย เนื้ออ๋อ ของกินเต็มไปหมดเลย เขาตะโกนอย่างตื่นเต้น พลางยืดแขนพุ่งไปหาเรือขายก๋วยเตี๋ยวเรือทันที นารูโตะรีบคว้าคอเสื้อลูฟี่ไว้ เฮ้ย อย่าพึ่งสิ นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ความวุ่นวายเล็กๆ เกิดขึ้นกลางลำคลอง เป็นการเปิดฉากการผจญภัยไม่คาดฝัน ณ ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้ ชาวบ้านรอบข้างมองพวกเขาด้วยความประหลาดใจ แววตาของพวกเขามีบางสิ่งที่ไม่คุ้นเคยแฝงอยู่ นารูโตะสัมผัสได้ถึงพลังงานประหลาดที่แผ่ซ่านไปทั่วตลาด เขาใช้ร่างแยกเงาเพื่อสำรวจ ขณะที่ลูฟี่พยายามชิมทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่มันแปลกๆนะลูฟี่ ชาวบ้านดูเหม่อลอยไปหน่อย นารูโตะกระซิบ แต่ลูฟี่ก็ยังคงวุ่นอยู่กับการต่อรองขอเนื้อเพิ่ม คุณยายที่พายเรือขายขนมครก มองพวกเขาด้วยสีหน้าเป็นกังวล ระวังตัวไว้เถิดหนุ่มๆ ที่นี่มีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้น ผลไม้ปีศาจจากต่างภพได้ถูกชะลอขึ้นที่นี่ และกำลังควบคุมจิตใจของผู้คน คำพูดของคุณยายทำให้ทั้งคู่หยุดนิ่ง ผลไม้ปีศาจ พวกเขาเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่ลึกซึ้งขึ้น ชาวบ้านหลายคนทำท่าทางเชื่องช้า บางคนก็แสดงความโกรธเกรี้ยวโดยไม่มีเหตุผล นารูโตะพยายามใช้คาถาสื่อสารแต่ก็ไม่เป็นผล ลูฟี่เองก็เริ่มหงุดหงิดที่ไม่มีใครสนใจตอบคำถามเรื่องเนื้อ เขายืดแขนขึ้นไปบนบ้านไม้ริมน้ำที่เงียบเหงาหลังหนึ่ง และพบเข้ากับสัญลักษณ์ประหลาดที่ถูกวาดไว้บนผนังไม้เก่าๆ สัญลักษณ์แบบนี้คุณยายคนเมื่อกี้เคยพูดถึง นารูโตะรำพึง เขากลับไปหาคุณยายอีกครั้ง และได้เรียนรู้ว่าสัญลักษณ์นั้นเป็นของอาจารย์เงามืด จอมขมังเวทในตำนานที่ต้องการครอบครองพลังแห่งจิตใจด้วยผลไม้ปีศาจ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากท้ายตลาด กลุ่มชาวบ้านที่ถูกควบคุมจิตใจ เริ่มโจมตีนารูโตะและลูฟี่ด้วยความก้าวร้าว แววตาของพวกเขาว่างเปล่าไร้ชีวิตชีวา แกต้องหยุดนะ นารูโตะตะโกน พลางสร้างกระสุนวงจักรเตรียมรับมือ ลูฟี่กระโดดขึ้นไปบนหลังคาเรือ และยืดแขนหมุนตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อปัดป้องการโจมตี นี่มันไม่สนุกเลยนะ เขาบ่น อาจารย์เงามืดปรากฏตัวขึ้นจากเงา พร้อมกับรอยยิ้มชั่วร้าย พวกแกไม่มีทางหยุดข้าได้หรอก พลังของผลไม้ปีศาจนี้จะทำให้ข้าควบคุมทุกสรรพสิ่ง อาจารย์เงามืดชี้มือไปที่ศิลาอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่ในวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของพลังงานชั่วร้ายที่กำลังแผ่ขยายออกไป ถึงเวลาจบเรื่องแล้ว อาจารย์เงามืด นารูโตะตะโกน เขารวบรวมจักระเข้าสู่โหมดเซียน ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีทอง ลูฟี่แปลงร่างเป็นเกียร์สามหมัดยักษ์ของเขากำลังเตรียมพร้อม หมัดยางยืด พุ่งทะลวง ลูฟี่พุ่งเข้าโจมตีศิลาอาถรรพ์โดยตรง ขณะที่นารูโตะใช้ร่างแยกเงาหลายคนเข้าหยุดยั้งชาวบ้าน กระสุนวงจักร นารูโตะพุ่งเข้าหาอาจารย์เงามืดอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดกลางตลาดน้ำเก่าแก่ ทั้งสองฮีโร่ผสานพลังและใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกัน จนในที่สุดลูฟี่ก็สามารถทำลายศิลาอาถรรพ์ได้สำเร็จ พลังชั่วร้ายสลายไป ชาวบ้านกลับคืนสู่สภาพปกติ อาจารย์เงามืดอ่อนแรงลงและถูกจับกุม แสงแดดยามเย็นสาดส่องลงมายังตลาดน้ำอัมพวาอีกครั้ง ผู้คนกลับมายิ้มแย้มและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นารูโตะและลูฟี่นั่งกินขนมครกและก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านของคุณยายอย่างเอร็ดอร่อย ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้อยู่ในโลกนี้ ดัตเตบาโย นารูโตะพูดด้วยรอยยิ้ม ลูฟี่หัวเราะร่า นี่มันสุดยอดไปเลย เนื้อที่นี่ก็อร่อยด้วย ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความเข้าใจ พวกเขาได้เรียนรู้ถึงมิตรภาพข้ามมิติ และความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่เข้มแข็ง นารุโตะหวนนึกถึงคำสอนเรื่องความสามัคคี ขณะที่ลูฟี่ได้ลิ้มรสชาติแห่งการผจญภัยครั้งใหม่ถึงขีดสุด ถึงเวลาที่พวกเขาจะกลับสู่โลกของตัวเองแล้ว แต่ความทรงจำและประสบการณ์อันล้ำค่าที่ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้จะยังคงอยู่กับพวกเขาตลอดไป